รถไฟจีนลาวขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนสูงถึงกว่า หนึ่ง ล้านตันในไตรมาสแรกของปีนี้ เพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่ เมื่อเทียบกับปีก่อน โครงการรถไฟจีนลาวเป็นโครงการสำคัญที่เชื่อมระหว่างคุนหมิง มณฑลยูนนาน กับนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว เริ่มให้บริการเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางรถไฟสายนี้เป็นโครงการสำคัญที่เชื่อมโยงกับโครงการข้อริเริ่มแถบและเส้นทาง หรือ บี อาร์ ไอ ของจีน กับยุทธศาสตร์ของลาว ในการเปลี่ยนตัวเองจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล เป็นประเทศที่เชื่อมโยงทางบก เส้นทางรถไฟทั้งหมดมีความยาวกว่า พัน กิโลเมตร เส้นทางรถไฟในสปป.ลาวมีระยะทาง สี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตร จากบ่อเต็นไปยังนครหลวงเวียงจันทน์ ขณะที่เส้นทางรถไฟในจีนมีความยาว ห้าร้อยแปด กิโลเมตร ทางรถไฟถูกสร้างขึ้นตามมาตรฐานของจีน โดยรถไฟสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นรถไฟโดยสารและขนส่งสินค้า โครงการรถไฟจีนลาวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟคุนหมิงสิงคโปร์ที่เชื่อมต่อคุนหมิงกับสิงคโปร์ผ่านลาวไทยและมาเลเซีย